ตะลึงใหม่สุคนธวานุ่งบิกินี่อุ้มลูกเพิ่งจะคลอด หุ่นก็เป๊ะแล้ว หลังจากที่เผยข่าวดีเรื่องตั้งครรภ์ลูกคนแรกสมใจอย่างนักแสดงพิธีกรอย่างใหม่สุคนธวา ก็ได้คลอดลูกชายคนแรกแล้วชื่อชิณะ โดยชื่อลูกชายของเธอก็ได้เผยว่าชื่อเล่นมาจากบทสวดมนต์ ชินบัญชร ส่วนชื่อจริงนั้น ผมชื่อสิปุล ซึ่งอ่านว่าสิปุล และล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพอุ้มลูกอยู่ในชุดบิกินี่ตัวเก่า ที่เคยใส่เมื่อปีที่แล้วพร้อมเผยว่าชุดเดิมแต่เวลาเปลี่ยนหนึ่งปีที่แล้วใส่ชุดนี้ ณ วันนี้ลูกเพิ่งคลอดได้ สิบสาม วัน ก็ยังใส่ชุดนี้ได้นะจ๊ะ แม่แม่ภูมิใจที่สุด แค่แม่แม่อยากอวดหุ่นคนเพิ่งคลอดก่อนท้องน้ำหนัก ห้าสิบหก ลูกเก้าเดือนน้ำหนัก หกสิบสาม แค่ขึ้นมา แปด โล หลังคลอดลูก สิบสาม วัน น้ำหนักเหลือ ห้าสิบแปด ค้างอีก สอง โลจะเท่าเดิมละจ้า เหลือตรงพุงน้อยๆอีกนิดหน่อย แฮชแท็ก โนรีทัศน์นะจ๊ะ แฮชแท็ก แม่ใหม่สายสตรอง แฮชแท็ก โน เอฟ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับต่างอิจฉาหุ่นของแม่หลังคลอด แถมยังขอเคล็ดลับกันรัวๆเลยล่ะค่ะ